คุณผู้ชม
นะครับแล้วไปซื้อขนมบัคเกอร์ตรงนี้
อ๋อเหรอครับ
แล้วไปซื้อขนมบัคเกอร์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปซื้อใหม่
เอาโอเคเอาบอกแม่ค้าสิจะเอาอะไรมั่งอ่ะเนี่ย
ค่ะ ไอ้เอาอันนี้ครับคุณลูกค้า โอ้ยคุณลูกค้าอยู่นี่เลย
เอาเหรอ
ใช่
จะถ่ายแต่แม่ค้าเนาะโอ้ลูกค้าอยู่นี่ยังไม่ถ่ายเนาะ เอาบอกแม่ค้าจะเอากี่ชิ้น
สองชิ้นครับ
สองชิ้นเหรอครับ
ใช่ครับ กดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เออ เอามองกล้องด้วยสิครับ เอาพูดใหม่
กดไลค์เพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ เอ้ย
นี่ต้องมองตานี่มองมาที่ตานี่
กดไลค์กดแชร์ให้โจ้ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่ากดติดตามไปให้โจ้ด้วยครับเดี๋ยวมาใหม่ อันนั้นเลย เอาเอาขนมบัคเกอร์ครับ ก็จะไปงานมาจากเนี่ย
อะไรเหรอครับ
เอ้ย เดี๋ยวพี่ขนมบัคเกอร์ครับ เราเราชิมมาแล้ว
เอาไส้อะไรดีเหรอครับ
เอาใช่ที่มันแบบนี้ครับ
ไส้มะพร้าวเนาะไส้ครีมเนาะ
ช่วยชื่อขนมช่วยยายเหรอครับ
อ่า
อยากซื้อขนมมันนี้ครับ
ครับเอาบอกเพื่อนๆกดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้ช่วยด้วยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย <laughs>